สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบูธ GPX นะครับ ก็เป็นรถแบรนด์คนไทยนะครับผมนะฮะซึ่งแบรนด์นี้ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวที่เขากำลังฮิตๆกันเลยนะครับ คือ Demon นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Demon 150 GN นะครับเนี่ยฮะราคาอยู่ที่ 59,800 บาทเท่านั้นเองนะไม่แพงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถกันนะครับ นะฮะ ก็ถือว่าทำออกมารูปทรงได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Demon นะครับผม GPX Demon นะฮะเนี่ยฮะ รีวิวกันให้เห็นใกล้ๆเลยนะครับ ผมว่ารุ่นนี้มันแบบ มินิไบค์น่ารักมากอะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ สังเกตตัวท่อนี่ท่อนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะล้อนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ หน้าปัดก็สวยนะครับ เนี่ยฮะตัวถังก็ดูมีความแบบว่าทันสมัยนะครับผม โอเคครับ ก็รู้สึกจะมีหลายสีนะครับ รุ่นนี้นะครับ Demon 150 GN นะครับ ก็จะมีสีเขียวมะนาว สีดำแดงนะครับผม นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Demon Dark Edition กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โฉมเก่านะฮะ แต่ว่าตกแต่งในเรื่องของสีใหม่นะครับผม นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมนะครับสำหรับ Demon นะครับ Dark Edition นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมาดูสเปคกันนะครับนี่ฮะสเปคตัว Dark Edition ราคาอยู่ที่ 54,900 บาทเท่านั้นเองครับ ไม่แพงเลยทีเดียวครับสำหรับราคา Demon Dark Edition นะครับ นี่ครับผมว่ามันอารมณ์เหมือนดูคติน้อยอะนะครับผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวมาดูตัวถังกัน ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ตัวถังนะครับ ก็มีการตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะเนี่ยฮะ ภาพรวมของรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ไม่แพงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ตัว Demon Dark Edition นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เขาเพิ่งเปิดตัวเลยนะครับเนี่ยฮะ Demon X นะครับผม นี่ฮะ Demon รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวในงาน เลยนะครับผมเนี่ยฮะ ผมขออนุญาตปีนขึ้นไปแล้วกันไม่รู้เขาจะว่าหรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆผมก็ลุยกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยฮะหน้าปัดเรือนไมล์ นะครับ ตัวถังนะครับผมนี่ฮะ เขาจะว่าก็ไม่เป็นไรครับ อยากให้เพื่อนได้ชมใกล้ๆนะฮะนี่ครับ ตัวท่อนะครับ เฮ้ยท่อเจ๋งอ่ะ สวยอ่ะเนี่ยฮะ เป็นท่อเหมือนท่อคู่นะฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะ นี่ สวยงามมากครับรุ่นนี้ Demon X นะครับ ก็เปิดตัวในงานไปก็ ในงานวันนี้เองนะฮะผม นะฮะ โอเคครับถัดมาเรามาดูรุ่น ออกเป็นทรงบิ๊กไบค์นิดนึงนะฮะเนี่ยฮะ GPX เขาก็ทำออกมาหลายรุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น CR นะครับผม CR 150 นะครับ ใช่ไหมเอ่ย มาดูสเปคกันนะครับนี่ครับ ราคาจะอยู่ที่ 64,500 บาทเท่านั้นเองนะครับไม่แพงอ๋อ200 cc ครับขออภัยตัวนี้จะเป็นตัว200 cc นะครับ CR 200 นะครับ GPX นะฮะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเนี่ยฮะตัวหม้อน้ำและตัวท่อนะครับผมเนี่ยฮะ Demon ไม่ใช่ฮะ GPX CR ครับขออภัยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาไม่แพงแล้วก็สวยนะครับเนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์เขานะครับ นะฮะเดี๋ยวนี้แบรนด์คนไทยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ GPX นะครับผม ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าจับตามองนะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นถัดไปนะครับ Gentleman นะครับผม Legend Gentleman รุ่นนี้ตัวจริงสวยมากครับผมเพิ่งมาเห็นก็วันนี้แหละครับในงานนะครับผม ราคาบอกเลยว่า ตอนแรกผมเลือกเป็นแสนนะฮะ ไม่แพงเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูราคา รุ่น Gentleman นะครับ Legend 69,800 บาทเท่านั้นเองนะครับผม นะฮะตอนแรกนึกว่าจะเห็นอย่างเงี้ยนึกว่าจะเป็นแสนอัพนะไม่ใช่นะครับ 60,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมว่าก็ใครที่ชอบแนว เขาเรียกแนวคาเฟ่แนวคลาสสิกก็รุ่นนี้ตอบโจทย์นะครับผม นะครับจุดเด่นของเขาก็จะเป็นตัวเรือนไมล์นะครับเนี่ยฮะ ตัวถังนะครับผม นี่นะฮะ ก็มีความคลาสสิกนะครับ Legend Gentleman นะครับชื่อรุ่น GPX นะครับผม ราคาบอกเลยว่าไม่แพงเลยทีเดียวนะครับ จุดเด่นของเขาอย่างที่บอกครับเขาอยู่ที่ หน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็ไฟหน้านะครับนี่ฮะ โอเคครับถัดมานะครับผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่คนนิยม เลยทีเดียวครับก็คือรุ่น Legend 200 cc นะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ฮะสีขาว ตัดน้ำเงินนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับนี่ครับผม นะครับผมเคยซื้อ GPX ด้วยนะตอนนั้นจะเป็นรุ่น Legend 150 มั้งไม่ใช่รุ่นคลาสสิกครับตอนนั้นผมซื้อเอามาขับชิลๆนะครับน่ารักมากนะครับไม่แพง 50,000 กว่าบาทเอง นะครับอันนี้ Legend 200 cc นะครับนี่ฮะ เป็นรุ่นที่คลาสสิกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับค่าย GPX นะครับเดี๋ยวมาดูราคากันครับรุ่นนี้ Legend 200 cc 67,500 บาทเอง ไม่แพงนะครับเนี่ยฮะ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Gentleman สีเทาดำนะฮะ ก็จะมีพี่พนักงานเขากำลังนั่งคุยกันอยู่นะครับผมก็ไปรบกวนพี่เขาทำไมก็ไม่รู้ อีกสีหนึ่งก็เป็นสีที่น่าสนใจนะครับ สีดำเทานะครับ ราคาก็ 69,800 บาทนะครับอย่างที่ได้ระบุไปนะครับในงานก็จะมีโชว์รุ่นอื่นๆสีอื่นๆอีกมากมายนะครับ GPX นะฮะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงาน มอเตอร์โชว์ 2017 บูธ GPX ของเรานะครับโอเคเดี๋ยวถัดไปผมจะไปดูบูธ รุ่นอื่นๆบ้างแล้วนะครับเพราะว่า ก็มีหลายๆค่ายที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ